จะเกิดอะไรขึ้นหากวันหนึ่งสัตว์ประหลาดผู้ชื่นชอบการล่ากระหายเลือดได้หลุดออกจากสถานีทดลองไป ความสามารถของพวกมันล้วนแต่อันตรายต่อผู้ที่พบเห็น อาวุธทั่วไปไม่สามารถสร้างแม้แต่บาดแผลต่อพวกมันได้ แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันทุกตัวล้วนมีจุดอ่อน จุดอ่อนที่มีแค่เราเท่านั้นที่รู้ ทำไมนะเหรอ ก็เพราะเราเป็นคนสร้างพวกมันขึ้นมาเอง ขอต้อนรับน้องๆทุกท่านนะครับ เข้าสู่เกม Frigid Dusk หรือย่ำค่ำเป็นเกมแนว Horror ไขปริศนา เอาตัวรอดจากพวกสัตว์ประหลาด เกมค่อนข้างมี setting เกี่ยวกับเนื้อเรื่องค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับ เพราะเราได้รับบทเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างสัตว์ประหลาดพวกนี้ขึ้นมา แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับห้องทดลองทำไมเราถึงต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ เดี๋ยวไปหาคำตอบพร้อมกันนะฮะ ให้ผู้เล่นเดินตามทางไปเรื่อยๆ จนสามารถเข้ามายังบริเวณสถานีทดลองได้สำเร็จ ถึงจะบอกว่ามาถึงสถานีได้แล้วนะครับ แต่ก็เป็นเพียงชั้นแรกของสถานีทดลองเท่านั้น ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาทางลงไปยังชั้นข้างล่างให้ได้ แต่ชั้นนี้ถึงแม้จะเป็นชั้นแรกก็ตาม แต่สภาพของมันนั้นดูเละเทะจนผิดปกติ ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างที่พังข้าวของในชั้นนี้เสียเรียบ ชื่อของเจ้าตัวนั้นก็คือ The Roamer The Roamer เป็นสัตว์ประหลาดตัวแรกที่จะโผล่มาเพื่อฆ่าเราในเกมนี้นะฮะ ลักษณะของมันจะมีมือมีเท้าคล้ายๆกับมนุษย์ ไม่สิ จะเรียกว่าคล้ายก็ไม่เชิง แต่จะมีก้อนเนื้อหรืออะไรบางอย่างปกคลุมตัวเอาไว้ และที่น่าสนใจเลยก็คือ ดูเหมือนเจ้าตัวนี้จะเป็นหุ่นยนต์ครับ สังเกตได้จากฟันที่ดูยังไงก็เป็นเหล็กกันชัดๆ บวกกับดวงตาที่ส่องแสงที่ดูไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตใดๆ ส่วนวิธีเล่นในด่านนี้ก็คือ เราจะต้องเปิดการทำงานของห้องแลบทั้งหมด แล้วขึ้นลิฟต์เพื่อเดินทางไปยังชั้นด้านล่าง แต่ทว่าห้องทดลองแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานทำให้ไม่เหลือพลังงานหลงเหลืออยู่ เราจึงจำเป็นจะต้องเปิดพลังงานให้ได้เสียก่อน โดยระหว่างนี้เราจะต้องรับมือหนีการตามล่าจากเจ้า The Roamer ไปด้วย ส่วนด้านวิธีการรับมือกับเจ้า The Roamer ในเกมนี้ไม่ค่อยยากครับ มันมีความเร็วในการเดินพอๆกับผู้เล่นเลย อาจช้ากว่านิดนึงด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างนั้นความน่ากลัวของมันก็คือ มันจะไล่ล่าผู้เล่นทันทีที่มันมองเห็น หรือส่งเสียงดัง และจะไม่หยุดจนกว่าจะคลาดสายตา และถึงแม้เราจะหนีเข้าห้องก็ตามก็ไม่ช่วยอะไรฮะ มันสามารถเปิดประตูและเดินตามเข้ามาฆ่าเราได้ แล้วในด่านนี้ทุกครั้งที่เราไขปริศนาอะไรสักอย่างเสร็จ มันจะมีเสียงดังตลอดฮะ เท่ากับว่าเจ้า The Roamer จะวิ่งไล่กวดเราได้อย่างถูกที่ถูกเวลาเสมอตลอดด่าน ประตูไม่มีพลังงาน โอ้ยมันมา โอ้มันมาแล้ว โอ้โคตรน่ากลัวเสียงโคตรน่ากลัว นี่ห้องนี้ปิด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 นี่แก้ไงวะเอ้ย มันมาปะวะ มันเอ้ย มันจะมาปะวะ เอ้ยมันมา แอบแวบ นี่ครับวิธีรับมือกับเจ้าดุเดอะโรเมอร์ แอบเข้าซอกแค่นี้มันก็ฆ่าเราไม่ได้ละ แล้วพอมันไปแล้วก็อีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ นี่ได้ขวานได้ขวานได้ขวาน เอาจามหัว ไม่ได้ มันเป็นหุ่นยนต์ครับเราเลยไม่สามารถต่อสู้กับมันได้เลย <laughs> วิ่งจ้าเอ๋กับมันตลอด The door is no power ต้องหาบานประตูที่มีไอ้ท่อพลังงานครับ ตอนนี้ ห้องไหนวะ เกมนี้ทำด่านได้ค่อนข้างดีนะผมหลงทาง ผมเคยเล่นมารอบนี่ห้อง ผมเคยเล่นมารอบนึงแล้วฮะแต่ว่ายังงงๆอยู่ด่านเนี้ย ต้องวิ่งวิ่งนี่มาก่อนวิ่งจุกมันมาก่อนวิ่งล่อมันมาไกลๆก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยกลับไปที่ห้องนั้น มันยังมาอยู่อ่ะทำไงดีอ่ะ มันล่าเราไม่เลิกเลยอ่ะ ห้องนี้ไม่ได้ สร้างประตูมาเยอะทำไมวะถ้าไม่ให้เราเข้า เฮ้ยมันวิ่งอะไรแล้วช่าง ปิดประตู ไปแล้วเดินมั่วเลยตอนนี้ มา เอ้ย <laughs> มันโดดถอยหลังมา <laughs> ประตูที่เราสับไว้มันอยู่ทางไหนวะผมลืม นี่ปะ control room นี่ คือแล้วตอนนี้ผมต้องหาเอาพลังงานไปให้ห้อง control room ก่อนครับเพื่อแบบเปิดพลังงาน เอ้ยมันยังอยู่เหรอเมื่อกี้ มันนึกว่าไปแล้วเอ้ย มันมีกี่ตัวเนี่ย เอาผมนึกว่ามีตัวเดียว เอ๊ะเมื่อกี้มันเดินไปขวาแล้วมันโผล่มาทางซ้ายได้ไง นี่ครับ ตรงนี้เปิดได้ไหม อ่ะเปิดละไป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  ปิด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  มันเปิดปะ มันเปิดไหม ไม่มั้ง นี่ อะไรอะเลข5ตอนนี้ผมงงผมแบงไปหมด2 4 2 4โอเคครับ3 7นี่มาเป็นรหัสตรงนี้5 4 คือเอาทั้งหมดมาเป็นสมการคณิตศาสตร์นะฮะ แล้วก็คำนวณแล้วก็ใส่คำตอบลงไป ปิดประตู ท่อตรงนี้ กด อะไรวะ โอเค E1 room 1 E1 room F1 ตอนนี้พลังงานน่าจะเปิด เราน่าจะเปิดได้เกือบทุกห้องแล้วฮะ อันนี้อะไรอ่ะ หิน เอามาทำอะไรวะ มันวิ่ง วิ่ง ตอนนี้ผมอย่างตาลายเลยครับ โอเค ตอนนี้พลังงานเรากลับมาเกือบครบละ ห้อง อุ้ย ตกใจ โอเค ลิฟต์ เรียบร้อย ปิดไม่ได้ด้วย โอเคครับ มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับด่านนี้เพียงแค่แบบใช้ความจำเรื่องทักษะความจำเรื่องฉากนิดหน่อยก็สามารถผ่านไปได้แล้วเจ้าตัวโดโรเมอร์เนี่ยรับมือค่อนข้างง่ายครับแค่วิ่งหนีมันไปเรื่อยๆไม่มีอะไรมากถ้าเกิดมันเข้าใกล้แล้วห้องนั้นมันมีซอกอะไรพวกนี้เราก็สามารถไปแอบในซอกได้ พอลิฟต์หยุดผู้เล่นจะลงมายังห้องทดลองในส่วนแรกเป้าหมายหลักในด่านนี้ก็คือการนำบัตรผ่านที่เราจะเก็บได้ไปอัปเกรดเป็นบัตรขั้นสูงแต่การจะอัปเกรดแต่ละขั้นนั้นจะต้องรวบรวมสิ่งของมาเพื่ออัพในแต่ละขั้นซึ่งผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับมันค่อนข้างเยอะมากแต่ไม่ต้องห่วงไปฮะหากกลัวว่าจะจำไม่ได้ให้เรากดตัว J บนคีย์บอร์ดในนั้นจะบอกสิ่งที่เราจะต้องทำอยู่ เราแค่ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเราก็จะผ่านได้นะไม่ยากเท่าไหร่ฮะความยากมันจะไปกองกันอยู่ที่การจำทางเดินเพื่อไปหาของเสียมากกว่าเพราะทางค่อนข้างยาวอีกทั้งยังดูคดเคี้ยวไปมาเล่ากับเขาวงกตและผมมีทริปเล็กน้อยในด่านนี้ให้ฮะนั่นคือเราจะต้องหาสถานที่ที่มีไฟอยู่ตลอดเวลาไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้เล่นได้และผมแนะนำว่าอย่าตายในด่านนี้ดีกว่านะฮะหากเผลอตายไประหว่างการเก็บของที่แบบเราเข้าไปยังโซนในลึกๆแล้ว หากตายปุ๊บ แล้วมันคือตัวเกมอ่ะจะส่งเรามายังจุดเริ่มต้นของฉากทีนี้แหละวิ่งกันยาวเลยฮะแต่ระหว่างการไปหาของมาอัปเกรดบัตรนี้เราก็ต้องคอยระวังปีศาจที่เฝ้าอยู่ที่นี่ด้วยฮะชื่อของมันคือ The Skeleton Demon Skeleton Demon รูปลักษณ์ของมันเป็นไปตามชื่อเลยฮะคือเป็นโครงกระดูกปีศาจขนาดใหญ่มันสามารถโจมตีผู้เล่นได้ในทันทีที่เข้ามาในด่านแต่มันสามารถโจมตีเราในที่ที่ไม่มีไฟได้เท่านั้นนะ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าเราจะต้องหาที่มีไฟอยู่เสมอ ในด่านนี้จะมีห้องอยู่ห้องหนึ่ง ชื่อว่าห้อง safe zone safe room อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันจะเป็นที่ปลอดภัย ในห้องนั้นจะเป็นเหมือนเทียนอยู่ หากเราเข้าไปในนั้น มันจะไม่สามารถเข้ามาโจมตีเราได้ เวลามันจะปรากฏตัวมันจะมีเสียงแบบเสียงกิ๊กกิ๊กแก๊กแก๊กอะไรสักอย่าง ลองฟังดูดีๆฮะ ตั้งใจดูดี มันจะมีเสียงนิดนึง แต่ที่เด่นชัดเลยที่สุดเวลามันโผล่มาเลยก็คือ ไฟแถวนั้นจะดับมาก่อน คือก่อนที่มันจะมาไฟบริเวณแถวนั้นจะถูกดับครับ ณ ตอนนั้นน่ะ ให้เราหาที่แอบเร็วๆ อย่างเช่นในห้องแล้วปิดประตูล็อกเอาไว้ รอจนกว่าไฟจะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยออกไปครับ ในด้านการอธิบาย gameplay เต็มๆเนี่ย บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจที่ผมสื่อนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูไอ้ footage ที่ผมอัดไว้ตอนระหว่างเล่นแล้วกันฮะ ทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เอ๊ะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ผมหาทางไอ้นั่นนะครับ ห้อง contact ใช่ไหม ตั้งใจฟังเสียงดีๆด้วยนะครับ ไอ้ skeleton สามารถโจมตีได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ แต่เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย มันไม่เคยตีผมเลยนะ แต่เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมา มันบอกว่าโจมตีตั้งแต่ตอนนี้เลย ก็ไม่รู้เขามั่วหรือเปล่า นี่ฮะ อันนี้ safe room โอเคครับ เราเก็บคีย์การ์ดได้ละ นี่ทางไปต่อ นี่เราเก็บเศษคีย์การ์ด เดี๋ยวเราเอาเศษเนี่ยไปหลอมเป็นบัตรก่อน เราจะได้เศษบัตรมาแล้วไปเปิดประตูต่างๆได้ ห้อง safe room เมื่อกี้จะถ้าใครดูทันนะ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีเทียนอยู่ อุ้ย ตกใจ ห้องนี้ อ้าว นี่ไฟเริ่มกระพริบแล้ว ไฟเริ่มกระพริบ หากไฟเริ่มกระพริบอย่างเงี้ย แปลว่า skeleton น่ะ มันเริ่มเข้าใกล้ครับ แย่แล้วแย่แล้ว หาที่หลบ นี่ ปลอดภัย ประตูเนี่ยจะปิดหรือไม่ปิดก็ได้นะฮะ เหมือนกัน รอไฟบริเวณทางเดินเขาเปิดก่อน หากไฟเปิดเมื่อไหร่เราจะสามารถออกไปได้ เห็นไหม เห็นเมื่อกี้ไหม ผมต้องหาห้องไอ้นี่ก่อนครับ ห้องคราฟ เนี่ยเจอละ นี่ เอาเศษมาหลอม นี่ครับ 3 ชิ้น จะได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ คีย์การ์ดขั้นแรก เอ้ย ไฟมันกระพริบถี่ๆเลยว่ะ คีย์การ์ดผิด hallway เรามาจากทางไหน เฮ้ย อันนี้ปิด อันนี้ต้องปิด ต้องปิด ต้องปิด ถ้าห้องไหนไม่มีเทียน มันสามารถเข้ามาตีเราในห้องได้นะ ระวังไว้ให้ดีจุดนี้ ตรงนี้รอให้ไฟตรงนี้มันเปิดก่อนครับ ถ้าไฟดวงนี้มันเปิดเมื่อไหร่แปลว่าไอ้ skeleton มันไปแล้ว โอเค ผมต้องไปเปิดไอ้คอพลังงานอะ มันจะเป็นหินสีม่วงๆ เอ๊ะ มันกระพริบรัวๆเลยว่ะเอ้ย เหล็ก ได้เหล็กอันนึงได้แผ่นเหล็กครับ อันนี้น้ำ มันจะมีไอเทมอันนึงที่เราต้องเอาน้ำอะมาใส่ถัง จำจุดเมื่อกี้เอ้ย ตกใจ จำจุดเมื่อกี้ไว้ดีๆนะจุดที่น้ำไหลเมื่อกี้เราต้องเอาถังอะมาใส่น้ำ เจอของอีกแล้ว โอเคช่างมันลงไปก่อนฮะ เอ๊ะ เฮ้ยโห แล้วไฟดับทั้งชั้น ยังหลอน ตายแน่อุ้ยอะไรอะ เมื่อกี้มีอะไรกระพริบด้านซ้ายจอด้วยครับ อุ้ย ยังหลอน คือไม่รู้คุณผู้ชมได้ยินเสียงเหมือนผมไหมนะแต่ว่าหูฟังผมได้ยินนะห้องนี้นี่ safe <laughs> กูแอบนะ มึงไม่ไปไหนละ ไฟมันดับทั้งชั้นนะครับ ดูเหมือนผมต้องเปิดพลังงานก่อนฮะ ไฟไม่น่าเปิดนะ ถ้าไฟดับทั้งชั้นอย่างเงี้ยแปลว่าผมมีสิทธิ์จงได้ตลอดเวลาเลย ตั้งใจเสียงเอาตั้งใจเสียงคืออะไรตั้งใจฟังเสียงเอาครับ นี่ไงนี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ นี่มีก้อนม่วงๆนี้อยู่ด้วยครับ โอเค ไม่มีนะไม่มี มีของอย่างอื่นอีกไหม ไม่มีครับโอเค ตอนนี้อุ้ยเมื่อกี้ <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้แสงที่ผ่านไปอ่ะนั่นแหละครับคือไอ้ skeleton ทาง คือก่งกงเลยตอนนี้ผมงงทางมากเลย ทางขวา นี่ปะนี่ห้องนี้ ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนมันอยู่แถวนี้ครับระวังให้ดี นี่ไหมนี่ไงนี่เจอถ้ำละ มุดท่ออีกรอบ เราตอนนี้ผมกำลังหาทางไปเปิดไอไปยังชั้นอีกชั้นหนึ่งฮะมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นคออ่ะเอาไอ้สีม่วงเนี่ยไปใส่ ห้องเติมพลังงานนะฮะเขาเรียกว่าห้องใส่พลังงานเนี่ยเอาแท่งนี้ไปใส่ เหมือนอารมณ์เหมือนไอ้นั่นน่ะไอ้คอแกนพลังงานของ Death Star ใน Star Wars อ่ะทีเนี้ยเราจะสามารถเปิดประตูได้ละ นี่ทางเก่าเรา ทีนี้ก็สว่างละ โอเคอันนี้ safe room จำไว้เปิดไว้ก่อนฮะ หากไฟดับให้จำไว้ว่าเนี่ยวิ่งมาทางนี้ มันอยู่ตรง นี้ เฮ้ย ทำไมมันโผล่อย่างเงี้ย เฮ้ย <laughs> บั๊กปะวะปิดก่อน เฮ้ยเสียงมันอยู่ตรงเนี้ยแล้ว เอ๊ะ เอา <laughs> เนี่ย โหตายแล้วเดินไกลนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการ reset แบบ fast travel ทางไหน ผมอยากกลับไปห้องไอ้นี่ก่อนฮะ อันนี้ safe room hallway 2นี่นี่ storage นี่ไขควง screwdriver ผมจำไม่ได้แล้วเอาไปไขอะไรแต่มันต้องใช้ครับในการเก็บของ ทางขวา ห้องอัปเกรดไม่ใช่ ทางไหนอะ ลืมหลงทาง เฮ้ยไฟกระพริบมันมาครับมันมา ปิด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 แล้วแล้วแล้ว พอดีเลย เข้ามาในห้องมันดับไฟเลย โอเค ได้คีย์การ์ดอันที่2แล้วฮะตอนนี้เรามีหน้าที่ในการไปเนี่ย อัปเกรดแบตเตอรี่ ซึ่งจุดนี้จะยากหน่อย ไฟยังไม่เปิดอ่ะ การอัปเกรดแบตเตอรี่ต้องมีอะไรบ้างนะมีถังน้ำผมต้องไปหาถังน้ำด้วย มันต้องใช้แบบ น้ำ H2O อ่ะน้ำกับ อะไรวะ ไอห้องที่เรายังเข้าไม่ได้ตอนแรกนะฮะตอนนี้เราสามารถเข้าได้แล้ว นี่ปะ เอ้า ทางไหน ผมเดินมั่วเลยตอนเนี้ย เอ้า นี่ห้องนี้ห้องนี้ ตอนนี้เราสามารถเข้ามาได้แล้วครับปิดก่อน นี่ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถเล่นมินิเกมได้นะ จะเป็นมินิเกมเครื่องบินอย่างเงี้ยฮะน่ารักดีนึกถึงสมัยที่แบบ 3310อ่ะไอเกมเครื่องบิน <laughs> ไอ บินขึ้นบินลงอ่ะ <laughs> ผมจำชื่อเกมไม่ได้ โอเคฮะในที่สุดบอสก็ตายแล้ว เฮ้ย โอเค Unlock Mechanic ตอนนี้เรา unlock ห้องไอ้นี่แล้วครับห้องเขาเรียกว่าห้อง อะไรห้องระบบอะ ผมแปลไทยไม่ออก เราก็แค่ตอนนี้เราต้องเอาแบตเตอรี่ไปอัปเกรดก่อนครับ ว่าแต่ผมเก็บแบตเตอรี่มายัง อันนี้ห้อง อันนี้นี่ทางไปไอห้อง Mechanic Room มันจะเป็นเหมือนเป็นลิฟต์อะครับ นี่อันนี้ห้องนี้ ตรงนี้เป็น puzzle ครับ เราต้องกดปุ่มตรงนี้ เราต้องขึ้นไปทางบนด้านขวาตรงนั้นฮะ เราต้องกดปุ่มตรงนี้ ซึ่งมันจะสุ่ม ผมไม่รู้ว่าเขาใช้เกณฑ์อะไร นะฮะทำเป็นบันไดครับ อันเนี้ยเราได้2อันละ ผมต้องหาอันกลางตรงนั้นนะฮะ ไม่ใช่ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ อันนี้มันสุ่มทุกครั้งที่ผมกลับมาเล่นนะฮะ คราวก่อนไม่ใช่แบบนี้ เราได้อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ เนี่ยได้ครับ เป็นบันไดมาละ อ้าวผมเผลอเปิดอันนั้นมาด้วยเหรอ อันนี้อะไร ได้ถังสเตนมาแล้วฮะ โอเค จากนั้นเอาถังสเตนไปรวมกับน้ำ เราจะได้แบตเตอรี่ทางไหนอะ ไม่ใช่ทาง ทางนี้ปะ ปึ้ง ไฟกระพริบครับ ไฟกระพริบ ลงไปชั้นล่าง เหมือนผมลืมอะไร เอ๊ะ ผมนึกอยู่ว่าผมลืมอะไรช่างมัน ห้องนี้ฮะ เป็นห้องแบบ ผมไม่รู้จะเรียกว่าห้องอะไรอ่ะ นี่ถังน้ำได้มาแล้ว นี่ เราต้องทำการแบบเติมพลังงานให้กับแบตเตอรี่ แล้วเอานำแบตเตอรี่นั้นอะไปใส่เครื่องอัปเกรด นี่ไง H2O เราเติมพลังงานก่อน เติมความร้อนเข้าไปครับ เราขาดน้ำ กลับไปห้องนั้นก่อนฮะ ไอห้องเติมนะ ไอห้องที่ผมบอกว่าให้จำไว้นะครับ โห ขึ้นมาไฟดับพอดี <laughs> ปิดประตูได้ไหม ปิดประตู ปิดประตูมันรู้แน่เลยว่ะ ไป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 อยู่ตรงนี้เองไม่เป็นไร นี่ เรียบร้อยฮะ ไฟกระพริบอีกแล้วไฟกระพริบอีกแล้ว มันมาครับมันมาโอเคไม่เป็นไร ตอนนี้เราลอยลำแล้ว จะจบด่านแล้วฮะ โอ้ผมอัดมา นานเหมือนกันนะเนี่ยผมอัดไป2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย แบตเตอรี่ ทีนี้ก็เอาน้ำมาใส่ครับ โอเค เต็มละ ทีนี้เราสามารถเติมพลังงานให้กับแบตเตอรี่เราได้โอ้ดูเหมือน part นี้ผมต้องตัดแบ่งแล้วว่ะ ตอนแรกผมกะจะแบ่งเป็น chapter chapter ไปในคลิปแต่ละคลิปแต่ ยาวมากเลยนะ แล้ว part หน้าอย่างยาวเลยฮะ เดี๋ยวจบอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแบ่ง chapter 1ออกเป็น2 part แล้วกันครับโอเคที่เหลือเราแค่กลับไปยังห้องอัปเกรดบัตร เสียงอะไร <laughs> ตกใจ มันโผล่อย่างนี้อีกแก โอเค เอาถัง stim บวกกับแบตเตอรี่ ตอนนี้เราสามารถอัปเกรดบัตรเป็น level max ได้แล้ว หลอดไฟยังไม่เสร็จ หมายถึงยังไม่เปิดฮะ โอเค เรียบร้อย จบ part ที่2เอาเป็นว่าผมขอตัด part ที่2 chapter 1เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน chapter ที่1 part ที่2ในวันหน้านะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะ